อ่ะ พาคุณยายมาปลูกอ้อยนะคะ แล้วก็ช่วยกันปลูก แล้วดูว่าครูปานีเนี่ย เหมาะไหมกับการถือจอบถือเสียม เหมือนไหมเหมือนไหมอ่ะ
เหมือนคักๆ <laughs> ลูกชาวสวน
อ่ะ ลูกชาวสวนนะคะ ตั้งแต่เด็กชอบปลูก นี่นะคะ อันนี้แม่ขุดไว้แล้ว แม่เดินตามมา นี่นะคะ อ่ะพอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่ นะคะ ปลูกแค่ประมาณ50 คูณ 50นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลึก
ถ้าว่าเลขมันบ่ขึ้นเนาะว่าหั่น
เออ <laughs> มือใหม่หั
<laughs> บ่ได้จักภาพ
ดถ่าย นี่นะคะ เปลี่ยนกันถ่ายแม่กับลูก เก็บภาพเอาไว้ดูนะคะ ว่าเวลาที่พอมันโตแล้วเนี่ย ภาพ before and after เป็นยังไง หมายถึงอ้อยนะคะ ไม่ใช่คน <laughs> คนเนี่ยหลังจากนั้นคือหมดสภาพ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ50 คูณ 50พอได้ไหมถ้าขุด <laughs> ถ้าได้นะ แต่อ้อยจะโตหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
พูดเรื่องโลกก็นั่น
ก็ให้มันลึกกว่าสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกว่า
เพื่อว่าหากมันสิได้ย่างลงแต่ว่าดินมันดีอยู่ดอก
ดินมันดีอยู่เพราะว่าดินมัน
เป็นดินทรายปน
ขุดง่ายค่ะป๊อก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  ถ้าไปเจอหินเหรอเออขุดทีหนึ่งตายนะคะ เนี่ยต้องขุดให้ก่อนให้เสร็จก่อนเที่ยงว่าช่วงบ่ายมีประชุมโอ้ยคุณครูชาวสวน <laughs> คุณครูชาวสวนภารกิจเยอะ ทำสวนเสร็จ
หลานไผแม่ยายคิดนั่นเด้ เลิกเรียนปั๊บเลาเข้าสวนโลด
เออทำสวนเสร็จก็ ไปประชุมต่อนะคะ พรุ่งนี้ก็โรงเรียนเปิดอ้ายจริงๆทำสวนมันสนุกมากเลยนะเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันกับสวนเนี่ย นะคะแต่ว่านั่นแหละ
เบิ่งเขาเฮ็ดแฮ่งเป็นตามันคัก
ใช่
มีทุกอย่าง
ถ้ายิ่งเห็น ผลผลิตมันเติบโตนะคะ ก็เราก็จะรู้สึกแบบภูมิใจมากแม่หันกล้องมาทางนี้นี่บ้านนะคะ มองไปเห็นไหมคะ มันไม่ไกลเดินมาประมาณ200 เมตร ไม่ถึงเนาะ ประมาณ100 เมตร ก็ลากกันมาอย่างนี้แหละค่ะแต่ทีนี้ ก็ทำระบบน้ำก่อน แล้วค่อย
อันหม้องหั้นเขาสิมาเฮ็ดโรงยาง
ว่ากัน เออ
โรงทำยาง
ร้อน เริ่มร้อนละ โอเคนะคะ สู้ๆ <laughs>